วันนี้ผมเอาเจ้า CRV นะด้านหน้าดูนะก็อาจจะเป็น CRV ตัว minor change ปกตินะแต่เปล่าเลยนะครับคันนี้คือ Honda CRV 1.6 Diesel Turbo นะครับปี 2018 นะครับคันนี้นะครับปี 18 เครื่องดีเซลตัวท็อปสุด ป้ายแดงล้านกว่านะครับวันนี้ธอร์ออโต้เสนอขายนะครับ 895,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่กับผมเนทธอร์ออโต้นะครับก็อยู่กันที่บริษัทธอร์ออโต้เลย นะวันนี้ผมมีรถ SUV นะต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่เลยแหละนะครับเข้ามาใหม่ นะครับก็ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทนะครับแต่ก่อนที่ผมจะพาไปชมนะครับผมฝากกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอยู่กับผมนะอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเอาเจ้า CRV นะด้านหน้าดูนะก็อาจจะเป็น CRV ตัว minor change ปกตินะแต่เปล่าเลยนะครับคันนี้คือ Honda CRV 1.6 Diesel Turbo นะครับปี 2018 นะครับคันนี้นะครับปี 18 เครื่องดีเซลตัวท็อปสุด ป้ายแดงล้านกว่า นะครับวันนี้ธอร์ออโต้เสนอขายนะครับ 895,000 บาทนะครับ 895,000 บาทได้รถปี 18 ตัวท็อปสุดนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆก็ได้เป็น 7 ที่นั่งเกียร์ไฟฟ้านะครับได้เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับจะขึ้นเขาลงห้วยก็ได้เนาะคันนี้นะครับตัวด้านหน้านะครับระหว่างดีเซลกับเบนซินเนี่ยแทบไม่แตกต่างเลย นะครับไม่จะเป็นตัวกระจังนะครับที่เป็นโครเมียมนะโลโก้ Honda นะฮะแล้วก็สีดำ Piano Black ที่ตัดเข้ามาในกระจังชิ้นใหญ่ นะครับเหมือนกันเป๊ะ นะครับไฟหน้านะครับดวงหลักก็จะเป็นตัว LED นะตัวนี้เป็น Full LED แล้ว นะครับเป็น Full LED นะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับแล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าก็จะมีต่อมาด้านล่างอีกหนึ่งชิ้นนะครับมีไฟตัดหมอกนะเป็น LED อยู่ข้างในนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับตัดกับสีดำด้าน นะครับซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์ลงตัวมากๆนะครับ นะรถ standard แท้เดิมโรงงานป้ายแดงมือเดียวมาเลยคันนี้นะครับ คันนี้ก็เลขไมล์หลักหมื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปชมภายในแล้วดูเลขไมล์ดูออปชันกันนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูด้านนอกก่อนว่าดีไซน์ของตัวรถคันนี้เหมาะมากกับการใช้งานทุกสภาวะพื้นผิวถนนเลยนะเพราะคันนี้ได้เป็นตัว All Wheel Drive ด้วยนะครับเป็น AWD ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง นะครับ นะตัวนี้เป็นรถทรงแบบ crossover นะครับก็ เป็นรถที่มีความสูงจากพื้นพอสมควรนะครับตัวล้อแม็กและยาง นะครับก็จะมีความหนานะครับความหนาของตัวยางเนี่ยมันทำให้เรานั่งรู้สึกแบบนุ่มสบายนะครับไม่กระด้างนะครับคันนี้ก็เป็นแม็กลายตัวท็อปนะครับมันเป็น 6 ก้านนะครับแต่ว่ามันจะก้านมันจะบิดนิดนึงนะครับตัวแม็กเป็นสีดำ gloss high black นะครับแล้วก็ปัดหน้าเงามาแบบนี้ นะครับคันนี้ก็เป็นยางมิชลินนะยาง SUV ตรงรุ่นเลยนะครับปี 2022 นะครับเป็นยางปลายปีด้วยปี 22 สัปดาห์ที่ 30 กว่านะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับพอมาถึงด้านข้างก็จะเห็นตัวกระจกมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้า นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวประตูนะครับ สีเดิมทั้งคันทุกบานนะครับแล้วก็ด้านข้างประตูก็จะเป็นโป่งแบบแปะขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะแบ่งนะประตูหน้าประตูหลังนะครับมันจะแบ่งแบบนี้ นะครับพร้อมกับตัวเส้นโครเมียมยาวๆมานะครับถึงประตูด้านหลังเลย นะครับ นะยาวมาถึงด้านหลังนะแล้วก็ต่อกับตรงนี้ นะครับสวยมากนะครับด้านหลังของล้อคันนี้ก็เป็นดิสเบรกเช่นกัน นะครับปัดหน้าเงานะตัวแม็กเป็นสีดำนะยาง SUV ตรงรุ่น นะครับ นะสวยเลยคันนี้สวยเดิมนะแล้วก็ต่อมาถึงด้านหลังตรงนี้ ก็จะเห็นด้านหลังของตัว CRV เนี่ยค่อนข้างกว้างฝาท้ายเปิดไฟฟ้า นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเขาจะเป็น LED นะครับเป็น LED ทั้งหมดเลย นะครับพร้อมใบปัดน้ำฝนนะครับสปอยเลอร์มีให้นะครับไฟเบรกมีให้ นะครับโลโก้ CRV อยู่ครบด้านซ้ายโลโก้ด้านขวาเป็น AWD นะครับ ID Tech นะครับ นะ AWD ก็คือ All Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานั่นเองนะครับคันนี้ก็ได้เป็นตัวปลายท่อ Akrapovic ไปด้วยนิดนึง นะครับก็แอบซิ่งนะครับแอบซิ่งนะครับฝาท้ายเป็นเปิดไฟฟ้า นะครับตัวนี้ฝาท้ายเป็นเปิดไฟฟ้า อันนี้ผมเปิดจากรีโมทนะ ผมเปิดจากรีโมทตัวนี้เป็นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับระดับความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ180นะครับเป็นรถ7ที่นั่ง นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับตัวเบาะแถว3จะอยู่ประมาณนี้ นะครับก็สามารถปรับระดับได้อีกนิดนึงถ้าสำหรับ ใครที่นั่งไม่สบายก็ปรับลงมานะครับหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บลงไปได้ นะครับพับเก็บลงไปได้แบบนี้นะครับก็มีที่เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะครับล้อยางอะไหล่เขาจะอยู่ด้านล่างหมดเลย นะครับจะอยู่ด้านล่างหมดเลย นะครับสำหรับคันนี้ นะ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่าง นะครับ นะล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็ก นะครับผมแล้วก็โครงสร้างตัวรถนะต้องดูข้างนี้นะสำหรับตัว CRV นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นะขาพับทั้งสองข้างเลยโครงหลังคาเดิมหมดนะครับนี่นะครับไม่มีขยับคันนี้แสดงให้เห็นเลยว่ารถฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยชนไม่เคยซ่อมนะครับอันนี้เราผมก็จะสั่งปิดจากรีโมทอีกเช่นเดิม นะครับสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับตัว SUV ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารตอน2นะครับว่า จะกว้างขนาดไหนและน่าใช้งานขนาดไหน นะครับพอเข้ามาในห้องโดยสารตอน2เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโทนเบาะจะเป็นสีดำทั้งหมด นะครับเป็นสีดำทั้งหมด นะครับแล้วเบาะก็จะเป็นแบบว่ามีลายกระดูกงูมีที่พักแขนอะไรให้เรียบร้อย นะครับ ตัวเบาะตัวเนี้ย เวลาจะเลื่อนสไลด์อ่ะเลื่อนได้นะ เขาจะแบ่งเป็น60 40นะครับก็คือฝั่งนี้ถึงตรงกลางนะถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นแค่1ที่นั่ง นะครับเวลาเลื่อนจะปรับเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยนะสบายเลย นะปรับได้ไกลพอสมควรนะครับถ้าใครอยากนั่งสบายๆเดินทาง 4-5 คนก็ปรับเบาะไปให้สุดเลยนะครับปรับไปให้สุดเลยอย่างนี้นะครับเนี่ยสบายกว้าง นะครับกว้างมากนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะตรงนี้ นะครับมีแอร์ตรงนี้2ช่อง นะครับ มี USB 2 พอร์ต นะครับ แล้วมีแอร์ใต้หลังคาอีก นะมีแอร์ตรงนี้อีก นะครับ เปิดเป็น manual ได้นะ ระบบความเย็นนี่สุดยอดเลยสำหรับตัว Honda นะครับ พอเป็นตัว ดีเซล นะพอเป็นตัวดีเซลเขาเรียกว่ามันเป็นตัวท็อปสุด ของรุ่น CRV ปี 18 นะครับ เข้ามาด้านในอ่ะเราก็จะเห็น ที่แปลกๆตาก็คือจะเป็นพวกคอนโซล นะครับ ที่มันจะเป็นลายไม้ นะครับเป็นลายไม้แบบนี้ นะเป็นลายไม้หมดเลย เป็นลายไม้แล้วก็หน้าจอที่เป็นจอ iTouch ขนาดใหญ่นะครับ นะจะไม่จอมันจะไม่เหมือน CRV ที่เป็นตัว E หรือว่าตัวธรรมดา นะครับ จอมันจะเป็นขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ตัว ระบบแอร์เนี่ยจะเป็น Dual Zone นะ ดูจากตัวเลขด้านบน นะครับ เนี่ยผมปรับฝั่งนี้ 23 เลยนะฝั่งผม 25 นะครับแอร์จะเป็น Dual Zone แบบนี้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวระบบเกียร์ ถ้าเป็น 2.4e หรือ 2.4el เกียร์มันจะเป็นคันเกียร์ใช่ไหมครับ ระบบตัวนี้เกียร์เป็นปุ่มกด นะครับ เกียร์ P คือเกียร์จอดอยู่ตรงนี้ เกียร์ drive ก็คือตัวนี้มันอยู่ด้านนี้ นะครับ มันจะมีตัว D อยู่ตรงนี้ มันเกียร์ R เกียร์ N นะ ตัวนี้สามารถกดได้ 2 ทีนะ กดให้มันขับปกติแล้วก็กดเป็นเกียร์ S ได้ก็คือเกียร์สปอร์ตได้ นะครับ มี auto start stop มาให้คือจุดนี้ นะครับโหมดประหยัดน้ำมันคือจุดนี้นะที่เป็นใบไม้สีเขียว นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มี auto brake hold ให้เวลารถติดไฟแดงนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ D เราใช้เกียร์ D อยู่นะเพียงเราเหยียบเบรกค้างไว้ใช่ไหมครับ แล้วเรากด auto brake hold ปุ๊บ เรายกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะรถจะไม่ขยับ เวลาเราจะไปออกไฟแดงเราก็กดคันเร่งไปได้เลย นะครับ แล้วก็ระบบมันก็จะปิดเอง นะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดเต็ม ที่วางแก้วน้ำ2จุด power outlet นะ แล้วดูในนี้นะ เต็ม นะ HDMI เอย USB เอยนะ power outlet เอย นะเต็มมากนะ แล้วพวงมาลัยก็เป็น full multi function นะครับ มีระบบเกียร์ paddle shift นะครับระบบเกียร์ paddle shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ cruise control ล็อกความเร็ว นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 35,519 กิโลนะครับ ไมล์35,519 กิโลนะครับกับ CRV คันนี้นะครับนะแล้วก็ แน่นอนนะครับที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้ก็คือเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์ตัว Dream Earth ตัวใหม่ ที่เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีที่เป็นดีเซลนะเทอร์โบนะที่ใครหลาย ๆ ท่านแบบเฮ้ยคิดว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมหรืออะไรนะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้หายากมากนะครับสำหรับตัวรถที่เป็นดีเซล นะครับฝากระโปรงเดิมนะสติกเกอร์มอกอยู่ครบ นะครับ มีค้ำโช้คให้ นะค้ำโช้คให้ช่วยผ่อนแรงเบ้าหัวโช้คเดิม นะครับ หัวโช้คเดิมนะครับห้องเครื่องเดิมแบบโรงงานหมดเลยแบบนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลนะก็จะเขียนว่า ID Tech ID Tech นะ D ก็คือดีเซลนั่นเองมันจะมี IV Tech กับ ID Tech นะครับ turbocharger อยู่ด้านหน้านะครับ จะเห็นได้เลยว่าโข่งใหญ่มาก นะครับ นะแล้วก็ปั๊มลมปั๊ม ABS นะครับเบ้าหัวโช้คฝั่งนี้นะครับอยู่ครบเลย นะครับถ้าใครสนใจนะตัว SUV คันนี้ก็ติดต่อได้เลย นะ รถปี 18 นะครับไมล์30,000 กว่ากิโลนะครับได้ตัวดีเซลเทอร์โบตัวท็อปสุด ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับได้ 7 ที่นั่งนะครับแล้วก็ราคาพิเศษก็คือ 895,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทธอร์ออโต้ได้เลยนะครับมาทดลองขับกันได้ นะครับถ้าใครอยากเป็นเจ้าของก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมเนทธอร์ออโต้นะครับกับเจ้าตัว CRV ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ